เนมใส่ชุดนี้สวยไหมคะคุณพ่อ สีขาวอันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่เลยนะคะ
มันโป๊ไปไหมลูก
ไม่เห็นโป๊ตรงไหนเลยค่ะ คุณแม่คะไม่โป๊ใช่ไหมคะ
อืม ถ้าพ่อเขาบอกว่าโป๊มันก็โป๊นั่นแหละ
โหคุณแม่อ่ะ เนมอุตส่าห์ไปเอามาจากคอลเลกชันใหม่เลยอ่ะ
มันก็สวยอะลูก สวยจริงๆเลือกเก่งนะ สวยมากลูก แต่อนุญาตให้ใส่เฉพาะอยู่กับพ่อนะ โอเคไหม
ก็ได้ค่ะ ถ้าเนมไม่ใส่กับพ่อแล้วจะใส่ไปกับใครล่ะคะ
ไปซื้ออีก10 ชุดเลย
จริงเหรอคะ
<laughs> ล้อเล่น
คุณพ่อแกล้งเนมอ่ะ สวยเนาะ
นี่ค่ะ ฉันซื้อมาฝากคุณ ฉันเห็นว่า คุณน่ะไม่มีเน็กไทใหม่มานานละ
ลายสวยดีนะ
อยากลองไหมคะ มาฉันใส่ให้ ลองดูนะคะ ชอบไหม
ยังผูกสวยเหมือนเดิมนะ ผมชอบ
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณชอบฉันก็ดีใจค่ะ
งั้นเรามาถ่ายรูปกันไหมคะ
เห็นพ่อหล่อใช่ไหม
ใช่เลยคุณแม่สวยคุณพ่อก็หล่อค่ะเราก็ต้องถ่ายรูป 1 2 3 1 2 3
ลูกต้องขยิบนิดนึงอ่ะตัวเล็กอ่ะเรา
อีกนิดนึงเหรอคะ รูปสุดท้ายนะคะ1 2 3โอเค
ไหนดูสิ ชอบไหม
ชอบค่ะ เนอะ <laughs> สวยใช่ไหมคะ <laughs> จริง
สวัสดีค่ะคุณปุ๊ นี่ปรางนะคะพอดีว่าปรางเนี่ยมาเที่ยวสิงคโปร์กับครอบครัวนะคะ ปรางก็เลยอยากให้คุณปุ๊เนี่ยช่วยลงข่าวให้ปรางหน่อยค่ะ คืออย่างนี้นะคะพอดีว่าคุณชุมสายเนี่ยเขากำลังจะเปิดบริษัทใหม่ปรางก็เลยต้องขึ้นมาเป็นประธานกรรมการแทนเขา มันก็เลยมีข่าวอะค่ะว่าเราสองคนเนี่ยกำลังมีปัญหากันปรางก็เลยอยากจะแก้ข่าวอะค่ะเพื่อให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยสบายใจ ยังไงเดี๋ยวปรางจะส่งรูปให้นะคะ ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
อะไร ไหนคุณบอกว่าคุณกลับวันนี้ไง
ลูกอยากอยู่ต่ออีก 2-3 วันน่ะ ผมก็แค่ตามใจลูก
ตามใจลูก หรือว่าตามใจเมียกันแน่คะ
พูดอะไรของคุณอะ
ก็คุณปลางทองไปด้วยไม่ใช่เหรอ ตกลงว่าคุณจะใช้เวลากับลูก หรือว่าใช้เวลากับเมียกันแน่คะ
เริ่มพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วนะ
คุณนั่นแหละที่พูดไม่รู้เรื่อง ไหนคุณบอกว่าคุณกับปรางทองจบกันแล้วไง แล้วเนี่ยล่ะฮะ ยังน่าระรื่นถ่ายรูปครอบครัวลงข่าวแบบนี้อย่างนั้นเหรอ
ผมก็แค่อยากให้ลูกเห็นว่า ถึงแม้เราจะเลิกกันไปแล้วเนี่ย เราก็ยังเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของเขาอยู่ ส่วนเรื่องข่าวเนี่ย ผมไม่รู้จริงๆนะว่าใครไปลง
จริงเหรอ คุณไม่รู้จริงๆเหรอ เมียคุณนี่แหละ ที่เป็นคนส่งข่าวให้สื่อ
ถ้าจะโทรมาเพื่อทะเลาะกันนะ ไม่ต้องโทรนะ
เดี๋ยวก่อน แล้วคุณจะกลับเมื่อไหร่
ก็คงมาลืน
ให้ฉันไปรับได้ไหม
เพื่อ จะไปให้ทะเลาะกันทำไมอ่ะ พระปลา ผมบอกคุณกี่ครั้งแล้วผมรักคุณ อย่าระแวงสิ เดี๋ยวกลับไปแล้วค่อยว่ากัน แค่นี้นะ
โอ๊ย
หากผู้หญิงที่อ่อนแอเจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล อยากจะร้องสักเท่าไรปวดร้าวสักเท่าไรต้องกลืนน้ำตาลงไป